นี่ครับเรามาแกะกล่องครับ หลอดไฟโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ แอลอี
ร้อยแอล
ดี
อี ดี
อันนี้สองร้อยกว่าเม็ดแต่จำไม่ได้
สองร้อยยี่สิบเมตร
สองร้อยกว่าเท่าไหร่
ร้อยกว่าราคา
ราคา ร้อยกว่าบาท
มันก็ร้อยกว่าบาทครับนี่มีโซลาร์เซลล์ข้างบนอย่าลืมแกะออกนะครับ มันติด
อืม
ก็ไอ้ตัวนี้คือเซนเซอร์
เซนเซอร์
ไอ้ตัวนี้คือ
มีปุ่มเปิด
ผมผมเปิดปิดอ๋อ
เปิดไอ้ที่สามโหมดอ่ะ
อ๋อสามโหมดเออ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 ช่วย
มันยังไม่มี ยังไม่มีไฟ
มีไฟ อืมประมาณร้อยกว่าบาทครับนี่ก็ติดแบบติด
สองร้อยกว่าเมตร
เมื่อเรามีบันไดก็ติดแบบนี้เนาะนี่ นะทำได้
ติดกำแพงบ้านก็ได้
กำแพงบ้านติดอย่างนี้ครับ อ่าอย่างนี้ครับ โอเค นี่นะครับหลอด แอล อี ดี ติดกำแพง ร้อยยี่สิบเมตรโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ ร้อยสิบ
ร้อยสิบเมตรครับอันนี้ก็จะเล็กหน่อย
อันนี้รู้สึกเป็นรุ่นใหม่
ก็มัน
ของเดิมพี่เคยสั่งปุ่มมันอยู่นี่ อันนี้ปุ่มเปิดอยู่นี่
อ๋อ เอออันนี้ก็สวยนะเออนี้เอออันนี้ไฟ
แสดงว่าอันนี้มีแบตอยู่
แบบเดียวเอง
อืม
ไปแล้ว โอ้สวยว่ะ
โอ้แสงขาวไว้ฮะ
แสงขาว
เออ ลืมดูแสง แต่มันน่าจะชอบแสง แสงเหลือง
โอเคประมาณนี้ครับ